มื้อนี้มาพ้อกับครูก้องมาแจมคอมโบครับเฮ็ดหยังครับมื้อนี้
มื้อนี้อ่ามาไลฟ์สดนะครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ
ครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับอ่านี่อยู่ช่องนักดนตรีอ่าสาวน้อยลำเพลิน Official นะครับ อ่ามื้อนี้ กับข้าวแลงเฮานะครับได้อ่า ตำบักตำบักแตงนะครับ
ครับ
ตำบักแตงกับลาบไก่นะครับมื้อนี้ตำบักแตงอ่าสูตรนะครับ สูตรโกสุมนะครับสะดืออีสานนะครับ
สะดืออีสาน
นะครับแม่นครับ ลักษณะการฝานกับ ออกข้างๆจักหน่อยนะครับสะดืออีสานนะครับ เมืองโกสุมนะครับนี่ครับ อ่ามะนาวนี่คันเรามีมะนาวนี่ต้องบีบมะนาวสูงจากปากโคกประมาณ สิบห้าเซนติเมตรนะครับ
โอ้สิบห้าเซน
แม่นครับ สิบห้าเซนติเมตรนะครับ
เป็นหยังครับเพราะ
แล้วก็อ่ะเพราะว่ามันเป็นสูตรนะครับ
เพราะว่า อืม
คันเอาตามหลายมันสิขมนะครับน้ำปลานี่ใส่สามสิบครับ นะครับน้ำปลานี่นะครับ
สามสิบ
นี่สามสิบก็คือนี่ครับนี่นี่ครับ หนึ่งสองสามนี่ครับอันนี้ว่าสามสิบนะครับฝานนะ อันนี้หมักแตงกันเฮาฝานแบบอ่านี่นะครับมันต้องฝานลายลักษณะนะครับ นี่นะครับยำๆเลยครับ
อันนี้ยำ
ยำๆนะครับคือคือต้องต้องฝานไลฟ์เวอร์ชันนะครับ
ครับ
เพราะว่ามันสิแซ่บนะครับ ต้องแตงนะ นี่นะครับ
เอาประชาสัมพันธ์ครับทีมแมวล่านะครับกลุ่มเปิดนะครับขึ้นเวทีตอนนี้เลยนะครับ
นะครับ เอาไปกินข้าวก่อนนะครับ
ครับฝากหยังไปถึงแฟนเพลงแฟนคลับบ่ครับ
อ่านะครับฝากฝากนะครับฝาก ฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กดติดตามนะครับอ่ามีช่องสองสองช่องนะครับช่องอ่าครูก้องมาแจมคอมโบนะครับ อ่าทีมงานทั้งหมดนะครับอ่า รับเครื่องเป่านะครับรับเครื่องเสียงนะครับ ครับเอ่อเครื่องเสียงทั่วราชอาณาจักรนะครับราคาเป็นกันเองนะครับ ขออนุญาตนะครับอ่าจบซ้ำนี้ก่อนเนาะ
ครับ
ขออนุญาตกินข้าวกันนะครับ
ครับผม
ครับสวัสดีครับผม